ได้แล้วได้แล้ว
นายฟันเดี๋ยวนี้โยกไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ อ้าน้อยปากอะนะ <laughs> ก็ไม่อ้าเนาะ นี้เราจะมาถอนฟันแบบสมัยโบราณ <laughs> เพราะว่าฟันแต่ดานมันไม่ยอมออกสักทีใช่ไหม อ้าวหนึ่งลองซ้ำ
เจ็บไหม
<laughs> โอ้ยมันบ่เห็นฟันได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย <laughs> มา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  ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวลูก เอาที่ใหม่แล้วเอาที่ใหม่แล้วอ่ะมา โอ้ยฟันก็ยุ่งยากเหลือเกิน <laughs> มันถึกเนาะ หนูทำอะไรคะวันนี้หนูจะทำอะไรหนูจะมาสาธิตการถอนฟัน อย่าเอาลิ้นดันออกมาดิ อย่าเอาลิ้นดันอย่าเอาศพดันสิ
ดูแน่ ดูแน่ เฮ้ย ออกแล้ว
ออกแล้วค่ะ